เอา จมตรงทางแคบด้วย ตรงทางขึ้นด้วย จะไปข้างหน้าหรือมาข้างหลัง จะไปข้างหลังหรือมาข้างหน้า รถใหม่รถใหม่ เสียเก่งเสียเก่ง ออกจาก เค พี นะครับคันนี้ เค พี บุรีรัมย์เสียไก่ครับ เนี่ยทางมันจะลำบากช่วงนี้แหละ ช่วงทางที่แบบว่ามันขึ้นได้ทางเดียวอ่ะมุมเดียว มันก็จะยากหน่อย ช่วงเปิดฤดูกาลนะ ก็ลำบากหน่อยครับช่วงนี้ครับผม เอ๊ะ นี่หนักเจ๊ครับ เจ๊ดาวเจ๊ดาว โอ้ เอา ทำอะไรนั่นดันบ่ ข้างหน้าเด้อข้างหน้า พอ ให้ปาดดินแล้วก็ถอยหลัง เอาดินให้เรียบ ไปข้างหน้าไม่ได้แล้ว ต้องถอยครับ อู้ลมแรงมาก อ้าวถอย ไม่ได้ ไปข้างหน้าก็ติด ข้างหลังก็ติด ลำบากแล้วงานนี้ โอ้ลมแรงมากเลย อ๋อ ต้องเทออกแล้ว ถอยหลังได้อย่างเดียวครับงานนี้ติดหน้าติดหลัง เบาๆลูกพี่รถใหม่ด้วยเดี๋ยวดากถลกเดี๋ยวเสียดาก <laughs> เจดาวขึ้นด้วยนี่หนักเลย ต้องใช้จอบใช้เสียมแล้วตอนนี้ ต้องถอยได้ถอยอย่างเดียว ไปหน้าไม่ได้แล้ว
ก็เลย ฝั่งแรก เกี่ยวเหรอ
ต้องใช้โซ่ ยก เอาตูดไปฝั่งโน้น
ติดหัวติดขานะ พอพอพอ
เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม